ผู้ชมทุกท่านแล้วก็สวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ NW Real Estate 78 นะคะ ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดกำลังจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินติดห้วยลำเชียงไกรนะคะ วันนี้เราใช้รถกระบะนะคะ คุณผู้ชมก็อาจจะมีการสั่นสะเทือนบ้าง ตรงนี้นะคะเราเลยจากวัดบ้านอ้อมาแล้ว ด้านขวามือนะคะแล้วก็ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้วยลำเชียงไกรเรากำลังข้ามสะพานนะคะเนี่ยค่ะวิวจะสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้คุณผู้ชมเห็นอีกครั้งหนึ่งตรงแปลงที่ดินนะคะ ถ้าเราเข้าไปได้ในวันนี้นะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดิน 1 ไร่ 74 ตารางวานะคะ จะตั้งอยู่ที่บ้านจานเหนือหมู่ 13 ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ
ใช่ครับ
เราผ่านบ้านอ้อแล้วนะคะพี่นัทค่ะ
น้องแหม่มตรงนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับ เราอยู่ที่ชุมชนบ้านอ้อถนนเส้นนี้นะครับ3023ใช่ไหมครับน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ เป็นถนนนม 3023 นะคะ ถนนเชื่อมต่อมาจากถนนสุรนารายณ์
บ้านหนองใช่ครับ ตรงแยกบ้านหนองกระสังนะครับ
ใช่ค่ะ
มาถึงตัวตำบลกำปังเลย
ใช่ตำบลกำปังก็จะมีบ้านอ้อนะคะ ที่เป็นหมู่บ้านแรกนะคะ เข้ามาเนี่ยระหว่างนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่บ้านพะไลนะคะคุณผู้ชม เรากำลังเดินทางอยู่บนถนนนม 3023 นะคะคุณผู้ชม รถอาจจะมีการสั่นสะเทือนบ้าง เพราะว่าเราใช้เป็นรถกระบะนะคะวันนี้ เนื่องจากเราอาจจะต้องไปตะลุยนิดนึงนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้อยากพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินติดห้วยลำเชียงไกรนะคะ1 ไร่ 74 ตารางวา ตั้งอยู่ที่บ้านจานเหนือหมู่ 13 นะคะ เรากำลังเข้าสู่บ้านพะไลแล้วนะคะคุณผู้ชม เป็นหมู่บ้านที่อยู่ตำบลกำปังอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา หลังจากที่เราเข้ามาทางบ้านอ้อนะคะ บ้านอ้อเสร็จแล้วก็มาบ้านพะไล ต่อไปก็บ้านจานแล้วนะคะพี่นัท
ใช่ครับน้องแหม่มครับที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่แบบว่า
ค่ะ
หลายชุมชนใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนบ้านอ้อ
ใช่ ค่ะ
ชุมชนบ้านจาน
ใช
ชุมชนบ้าน่โนนหัวนานะครับแล้วก็ชุมชนบ้านใหม่นารีนั่นเองนะครับน้องแหม่ม
ค่ะ ถูกต้อง เราเคยมาซื้อหมูกระทะที่อร่อยมากๆเลยนะคะพี่นัทจำได้นะ
น้ำจิ้มอร่อยมากเลย
น้ำจิ้มแซ่บมากนะคะคุณผู้ชม เขาอยู่น่าจะเป็นบ้านจานนะคะ แบบมาซื้อหมูกระทะกับพี่นัทชุดละ200 บาท น้ำจิ้มอร่อยมาก อยู่บ้านจานนะคะ ส่วนแปลงที่ดินที่จะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะ อยู่บ้านจานเหนือหมู่ 13 เนื้อที่1 ไร่ 74 ตารางวานะคะ อยู่ในชุมชนนะคะ เพราะว่ามีน้ำมีไฟฟ้า แต่วันนี้เราอยากจะพาคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันนะคะ หลังจากที่ทางเจ้าของนะคะ ได้ส่งรูปภาพแล้วก็วิดีโอมาให้เบื้องต้นแล้วนะคะ แต่เราจะต้องไปชมด้วยตัวเองนะคะ เพราะเราอยู่ใกล้แค่นี้เองสำหรับที่ดินติดห้วยลำเชียงไกรแหม่มเคยขายไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมที่บ้านพะไลเมื่อกี้เพิ่งผ่านมานะคะพี่นัทเห็นคุ้งน้ำสวยๆนะคะ
ใช่ครับ สวยเลย แปลงนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับ
คุ้งน้ำสวยมาก
แปลงนี้ก็วิวคุ้งน้ำ
ใช
สวยเหมือนกัน่ นะครับ เห็นใน Google Street View นะครับผม
ถูกต้องใครพร้อมก่อนซื้อก่อนเลยค่ะ เพราะว่าถูกมากๆแล้วแหม่มแจ้งนิดนึงนะคะว่าที่ดินแปลงนี้นะคะเหมือนกับแปลงของแหม่มเลยนะคะ เพราะว่าแหม่มเคยลงไปหลายรอบนะคะ แล้วคุณผู้ชมก็ถามว่าเท่าไหร่นะคะ แปลงของแหม่มไม่ได้ขายนะคะ ที่แหม่มทำสวนอยู่ปลูกขี้เหล็ก แปลงของแหม่มไม่ได้ขาย แต่ตอนนี้แหม่มไปหาแปลงที่เหมาะกับลูกค้ามานะคะตอนนี้
ตลาดบ้านโนนหัว่นานั่นเองนะครับ
ใช ถูกต้องแล้วผ่านตลาดเมื่อกี้คุณยายยังบอกว่า วันนี้เขามีตลาดนัดด้วยนะ ยายจำได้
ได้ครับ
นะคะ วันนี้เขามีตลาดนัดบ้านโนนหัวนานะคะ ส่วนวันอาทิตย์จะมีตลาดนัดบ้านหนองกระสัง
ใช่ครับ
วันพุธกับวันเสาร์นะคะ วันพุธตอนเช้าจะมีตลาดนัดที่ ตัวอำเภอโนนไทยข้างๆโลตัส แล้วถ้าวันเสาร์ตอนเย็นก็จะเป็นตลาดนัดเหมือนกันก็คือของโนนไทย
ใช่ครับที่ดินแปลงนี้ก็ห่างจากตลาดนัดบ้านโนนหัวนานิดเดียวเองนะครับน้องแหม่ม
ประมาณกี่โลคะพี่นัทนิดเดียว
1 โลกว่าเท่านั้นครับ
ประมาณ 1.1 กิโลเมตรห่างตลาดนัดบ้านโนนหัวนานะคะ 1.1 กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้นะคะจะอยู่บ้านจานเหนือนะคะคุณผู้ชมอยู่บ้านจานเหนือค่ะ
นี่ครับ น้องแหม่มถึงตรงนี้ก็ชะลอความเร็วนิดนึงนะครับเพื่อเลี้ยวทางด้านขวานะครับเข้าซอยนี้นะครับผม
ค่ะ เข้าซอยไหนคะพี่นัท
ซอยนี้นะครับ
เลี้ยวขวาเข้าซอยนี้ที่เขาจะมีป้ายเขียนว่าโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูคลองลุงนะคะ
ของ
ระยะทาง 2 กิโลเมตร กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ธรรมดานะคะพี่นัท
เป็นคอนกรีตนะครับน้องแหม่มตรงนี้นะครับ
ใช่ เป็นคอนกรีตนะคะ จากคอนกรีตเข้าไป
900 เมตรเท่านั้นนะครับ
900 เมตรนะคะ จากถนนนม3023 ไปถึงแปลงที่ดิน 900 เมตร ใช้ถนนคอนกรีตนะคะ คุณผู้ชมซื้อก่อนได้เลยนะ ใครได้รับชมก่อนซื้อก่อน
กว้างขวางเลยนะครับน้องแหม่ม
สวยจริงๆแบบบอกเลยนะคะพี่นัทที่เราเคยคุยกันนะคะ ที่ดินแบบนี้ คือซื้อไว้อะสวยแน่นอน
คุ้มเลย
ใช่เพราะว่าพี่นัทยังชอบเลยที่เรามีที่ดินติดน้ำห้วยลำเชียงไกรแบบนี้เลย เป็นแปลงเดียวแปลงเหมือนกันเลยนะคะ
และพี่นัทจำได้เดี๋ยวเราจะผ่านบึงตรงฝายนะครับน้องแหม่ม
ค่ะ
สวยๆนะครับผม
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราผ่านฝายน้ำล้น ห่างจากที่ดินประมาณ 450 เมตรเท่านั้นเอง
ถูกต้องค่ะ
นี่คือถนนที่เราเข้าไปในแปลงที่ดินก็ยังใช้ถนนคอนกรีตอยู่นะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ แล้วก็อยู่ติดกับ ห้วยลำเชียงไกรหรือว่าคลองลำเชียงไกรนั่นเอง นี่คือถนนสาธารณประโยชน์คอนกรีต ตอนนี้เราห่างจากแปลงที่ดินแค่ 550 เมตรนะคะ ราคาขายถูกมากๆ จะบอกว่าลดราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ นี่ฝายน้ำล้นซ้ายมือนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในชุมชนนะคะ
น้องแมมเห็นไหมครับว่ามีชุมชนตลอดสองฟากฝั่งทางเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมีเพื่อนบ้านใกล้ๆแล้วก็เสาไฟ่ฟ้าเนี่ยเห็นอยู่เลยนะครับน้องแมม
แน่นอนค่ะพี่นัท ใช ใช่ค่ะ มีไฟฟ้านะคะ ตอนนี้จาก GPS ประมาณอีกแค่ 400 เมตร ก็จะถึงแปลงที่ดินแล้วนะคะ
นู่นน้องแมมเห็นไหมครับตลาดบ้านนัดนอนหัวนาเนี่ยอยู่ใกล้ๆนั่นนะตรงนั้นเองนะครับน้องแมม
โอ้ พี่นัทมองเห็น ใช่ใช่ใช่แต่ว่าคุณผู้ชมมองไม่เห็นนะสิคะพี่นัทค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดกระจกเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเรามองเห็นตลาดนัดโนนหัวนา ตอนนี้เรากำลังเลียบ เดี๋ยวแบบเปิดหน้าต่างดีกว่าพี่นัทตอนนี้นะคะ สิ้นสุดคอนกรีตแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
แต่ก็เป็นหินคุกนะครับน้องแมม
เราก็เข้าสู่หินคลุกใช่แล้ว
ใหญ่เลย
โอ้ยอีกแค่ 300เมตรเอง
300 เมตรเท่านั้นนะครับผม
เดี๋ยวนะคะ พี่นัทอย่าเพิ่งขับไปนะคะ เดี๋ยวขอให้คุณผู้ชมเห็น พี่นัทถอยนิดนึงนะคะ ให้คุณผู้ชมเห็นแหน <laughs> ไม่ใช่อะไรตอนนี้นะที่คลองบ้านเราเนี่ยแหนเพียบเลยนะคะแหนนะคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชม แต่เขาก็ไม่ได้มีแหนอย่างนี้ตลอดเวลานะคะ ตรงนี้เราเลยฝายน้ำล้นมานิดเดียวเองนะคะ นี่ที่เป็นแหนเยอะๆเนี่ยค่ะ ก็คือห้วยลำเชียงไกรนะคะ เป็นคลองธรรมชาติ พี่นัทเดินทางต่อได้เลยค่ะ เสียงอาจจะดังบ้าง เพราะว่าแบบเปิดกระจกนะคะ คุณผู้ชมเพราะอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นวิวชัดๆนะคะ เราใช้ถนนหินคลุกพี่โนตพี่นัทคะถนนกว้างด้วย ไม่แคบเลย ถนนกว้างมากนี่นะคะ เราก็เลียบคลองเลยคลองลำเชียงไกรนะคะ คุณผู้ชมคลองแบบเดียวกันกับของแหม่มเลย ที่แหม่มก็มีที่ดินอยู่ไม่ถึง1ไร่นะคะ ที่แหม่มกำลังพัฒนาสวน คุณผู้ชมที่ติดตามแหม่มหลาย ๆ ช่องทางอาจจะทราบว่าแหม่มชอบลงคลิป เก็บขี้เหล็กอะไรประมาณนี้อันนั้นแหละค่ะอยู่ติดกับห้วยแบบนี้เลยเขาเรียกว่าห้วยลำเชียงไกรนะคะห้วยลำเชียงไกรนี่เราก็มีสะพานอยู่ตรงนี้นะคะ
มุมของที่ดิน
ใช่มุมของที่ดินนี่คือสะพานนะคะโอ้ยสวยมากๆเลย
มีบ้านด้วย
โอ้ยนี่ไงบ้านเรือนไทยน่ะที่เขาบอกว่าสร้างใหม่อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงนี้ก่อน
นี่ มุมนี้นะครับน้องแมม
อุ้ยพี่นัทค่ะมุมนี้ก็สวยมากเขียวขจีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ไม่ใช่แปลงที่ดินเราเดี๋ยวเราเลี้ยวมาทางนี้ก่อนอ่ะ
มุมนั้นเลยค่ะน้องแมม
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะพี่นัทชะลอหน่อย นี่เราถ่ายตรงไหนคะ
ตรงต้นมะขามนั่นแหละค่ะน้องแมมตรงต้นมะขามนะครับ
เนี่ยเหรอมะขามเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ที่ดินก็คือตรงข้ามสะพานเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
ที่ดินเนี้ยจะตรงข้ามกับสะพานเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้เรามองสะพานไปอ่ะเดี๋ยวเราไปหาทางเข้าของที่ดินกัน มุมมะขาม อ๋อตรงนี้นะคะก็
เดี๋ยวพี่นัทจะพาไปชม
มีเพื่อนบ้านด้วย
ตรงที่ติดกับ ถนนสาธารณประโยชน์เส้นนี้ก่อนนะครับน้องแหม่ม
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูส่วนที่เขาติดถนนสาธารณประโยชน์ดีกว่านะคะว่าเราจะเข้าทางไหนดีนะคะแถวนี้เขาก็จะเป็นที่นานะคะคุณผู้ชมบ้านเรือนไทยนี่มีบ้านเรือนไทยเขามาปลูกไว้แล้วนะคะมีเพื่อนบ้านเสาไฟฟ้าก็มี
เนี่ยน้องแหม่มเขามีโครงการของถนนต่างๆนะครับ
โครงการอะไรเดี๋ยวอ่านก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตอ่านก่อน อันนี้โครงการก่อสร้างของอบต.นะคะ ก็คือเขาปรับปรุงถนนโดยปรับเกรดเกลี่ยแต่งบท ทับแน่นบ้านจานเหนือหมู่ที่13ตรงนี้ก็คือเป็นบ้านจานเหนือหมู่ที่13นะคะคุณผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศของ ชุมชนที่อยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินคุณผู้ชมเห็นวิวไหมคะสวยมากๆเลยเขียวขจีพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะตอนนี้นี่คือถนนธรรมดาเป็นถนนเขาบดแน่นใช่ไหมคะพี่นัท เป็นถนนแบบบดแน่นเลยนะคะมีเพื่อนบ้านมีเสาไฟฟ้าน้ำไฟฟ้าถึงแล้วราคาขนาดนี้คือคุณผู้ชมต้องรีบซื้อแล้วนะคะถ้าอยากได้ที่ดินติดน้ำนะคะเพราะว่าหายากนะคะที่จะเป็นแปลงกำลังพอดีแบบนี้นะคะ
นี่ตรงนี้ครับคือหน้าแปลงนะครับน้องแหม่ม
ว้าวอุ๊ยกว้างมากเลยพี่นัท
หน้าแปลง
พี่นัทเดี๋ยวพี่นัทถ่ายรูปก่อนดีกว่า
เดี๋ยวพี่นัทกลับรถตรงนี้ก่อนสักนิดหนึ่ง
ได้ตรงนี้คือหน้าแปลง สวยมากนี่ค่ะคือถนนกว้างขวางมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมหน้าแปลงเขาก็จะมีรกด้วยป่าสแกเป็นเรื่องธรรมดานะคะ
ครับเนี่ยหน้าแปลง
หน้าแปลงคืออยู่ตรงนี้อุ้ยสวยเป็นเนิน
แล้วกลับรถ
พี่นัทกลับรถนี่คือมีเพื่อนบ้านนะคะมีเพื่อนบ้าน ไฟฟ้า ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ฝั่งนี้เขาก็เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยมาปลูกบ้านไว้อีกหนึ่งหลังเหมือนกัน ตอนนี้เรากำลังจะกลับรถก่อนนะคะถนนนี้ก็จะกว้างขวางมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ถนนกว้างขวางนะคะ แถวนี้เขาก็จะมีป่าสแก ต้นตะโกประมาณนี้เนี่ยถนนกว้างๆเลย ไฟฟ้าเข้าถึง
หาทางกลับรถสักนิดนึงนะครับน้องแหม่มไม่กล้าลงเพราะว่า
ค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะกลับรถไป ทางแปลงที่ดินก่อนนะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะนี่คือบรรยากาศรอบๆแปลงที่ดินนะคะคุณผู้ชมวันนี้คุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมเดี๋ยวมาขออนุญาตทวนอีกครั้งหนึ่งเนื้อที่แปลงที่ดินที่มาพาคุณผู้ชมมาชมวันนี้1ไร่74ตารางวานะคะติดถนนสาธารณประโยชน์ด้านหน้าติดถนนสาธารณประโยชน์ด้านหลังนะคะติดคลองห้วยลำเชียงไกรนะคะเป็นคลองสาธารณะเช่นเดียวกันมีโฉนดคุดแดงนส4จนะคะวิวสวยธรรมชาติมากๆเลยนะคะตอนนี้เขากำลังปลูกข้าวเขียวขจีสุดๆเลยค่ะ
ยืนหลงรถไถ
รถสวนกันได้นะคะเนี่ยรถไถไปแล้วนะเมื่อสักครู่นี้